โอ้ย งูเข้าบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิแม่นโชคคือลาภเนาะบัดนี้เนาะ ถ้าบ่ฆ่าเพิ่นก็สิไปกัดผู้อื่นเนาะ มันเป็นอันตรายต่อเจ้าของ ก็ถือว่าบ่ได้ทำบาปทำเวรดอกเนาะ ก็ป้องกันตนเอง ก็บ่ฮู้คือกันว่างูอีหยังเนี่ย เอ้า เบิ่งซอยเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้รู้ว่าสึกว่าสองตัวแล้วเนาะปีนี้ เอา ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ทั้งเจ้าของบ้าน และเจ้ากรรมนายเวร อย่ามีเวรซึ่งกันและกัน ขอให้ไปดี โอ้ย ก็บ่อยากเฮ็ดดอกครับ ก็ถือว่า อยู่ไผอยู่มันซะเนาะ อย่ารบกวนกันเลย มาให้โชคก่อนเลขออกแท้เนาะ สิบ่ถืกเลขซะบ่บัดนี้ เอา สิซอยเพิ่นให้เพิ่นสบายซะดอก เอาแค่นี้แหละครับผม